ทางด้านสำนักงานสกสคจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ได้ประชุมคณะกรรมการและคัดเลือกผู้ขอรับรางวัลนะคะ ในโครงการครูดีมีทุกวันค่ะ เพื่อเป็นการคัดเลือกตัวแทนคุณครูนะคะ ส่งเข้าประกวดในระดับภาคและระดับประเทศต่อไปค่ะ
ดร.คมสันขจรปัญญาไพศาล
ดร.สมัครเยาวกรผู้อำนวยการสำนักงานสกสคจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ได้กล่าวว่าด้วยสำนักงานคณะกรรมการสกสคได้กำหนดให้มีการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาทุกสังกัดให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาโดยได้มีการยกย่องให้ได้รับรางวัลในโครงการครูดีมีทุกวันประจำปี 2558 ประกอบด้วยรางวัลครูดีที่หนูรัก สุดยอดครูดีและครอบครัวครูดี ในส่วนทางสำนักงานสกสคจังหวัดกาฬสินธุ์ ดร.สมัครเยาวกรผู้อำนวยการสำนักงานสกสคจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวต่อไปอีกว่า ได้แจ้งให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา 24 ประธานคณะกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดและประธานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนดำเนินการคัดเลือกตัวแทนต่างๆที่เข้ามาทำการคัดเลือกในระดับจังหวัดในวันที่ 28 พฤษภาคม 2558 ณ สำนักงานสกสค จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งผลการคัดเลือกระดับจังหวัดมีดังนี้คือ 1. รางวัลครูดีที่หนูรักคือนางอัญชลีสอนชา ครูโรงเรียนพิพัฒน์ราชบำรุงอำเภอกำมะลาไสยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 รางวัลสุดยอดครูดีคือนายอารยันแสงนิกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนนาดีหลุมข้าววิทยาอำเภอยางตลาด สังกัดสำนักงานพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 รางวัลครอบครัวครูดีคือนางสมรรัตน์สกุลไทย ครูโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสายอำเภอเมือง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ซึ่งทั้ง 3 คนจะไปเป็นตัวแทนในการคัดเลือกระดับภาคและระดับประเทศอีกต่อไป ซึ่งจะมีรางวัลต่างๆ คือ รางวัลชนะเลิศจำนวน 1 รางวัล จะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท พร้อมเข็มพระฤหัสบดีทองคำ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 จำนวน 1 รางวัล และจะได้รับเงินรางวัล 70,000 บาท พร้อมกับเข็มพระฤหัสบดีทองคำ และรางวัลชนะเลิศอันดับ 2 จำนวน 1 รางวัล จะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาท พร้อมกับเข็มพระฤหัสบดีทองคำค่ะ
ครอบครัวครูดี มีคุณพ่อกอง มีท่านผอสถาน
การประกวดโครงงานคุณธรรมจริยธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ได้แก่ 1. รางวัลชนะเลิศการแข่งขันโครงงานคุณธรรมจริยธรรม
หน้าที่มอบหมายให้ทำการเรียนการสอนใน